สวัสดีครับ มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ระยะที่สามนะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครเป็นหนี้นี่คือข่าวดีของท่านนะครับผม ซึ่งนะครับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับแบงก์ชาติออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้ระยะที่สามนะครับครอบคลุมสินเชื่อสี่แบบนะครับทั้งบัตรเครดิตจำนำทะเบียนรถเช่าซื้อรถและที่อยู่อาศัยนะครับสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการได้นะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูบัตรเครดิตกันก่อนนะครับบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็จะมีการขยายระยะเวลาการชำระหนี้ให้ยาวนานขึ้นนะครับและลดค่างวดด้วยนะครับมีการจ่ายอัตราดอกเบี้ยลดลงนะครับกรณีที่ขยายเวลาเกินกว่า สี่สิบแปด งวดนะครับก็จะมีการจ่ายดอกเบี้ยลดลงนะครับใครที่เป็นหนี้บัตรเครดิตก็เข้ารวมได้ครับอันที่สองนะครับก็จะเป็นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับมีการเพิ่มทางเลือกนะครับในการพักชำระค่างวดและขยายเวลาส่งนะครับผมสำหรับนะครับลูกหนี้ที่นำทะเบียนรถยนต์นะครับมาจำนำและได้รับผลกระทบรุนแรงนะครับสามารถคืนรถได้ด้วยนะครับผมโดยหากภาระหนี้คงเหลือจากการขายประมูลนะครับท่านสามารถเข้าร่วมได้นะครับผมอันต่อมานะครับเป็นเช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับผมมีการควบคุมอัตราดอกเบี้ยตลอดอายุสัญญาเลยนะครับไม่ให้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเดิมนะครับผมและมีการปรับวิธีคิดดอกเบี้ยนะครับช่วงที่พักบนค่างวดที่ชำระหนี้นะครับมีการปรับให้นะครับผมส่วนต่อมานะครับเป็นมาตรการช่วยเหลือสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับก็จะมีพักเงินต้นและจ่ายดอกเบี้ยบางส่วนนะครับและก็ให้ลูกหนี้สามารถทยอยชำระคืนเป็นขั้นบันไดเป็นตาม step step ได้นะครับตามความสามารถของลูกค้าเองเลยนะครับผม ทุกท่านที่เป็นหนี้นะครับสามารถเข้าร่วมได้เลยนะครับมาตรการนี้เป็นมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่ออกมาช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยระยะสามนะครับโดยจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผมใครที่อยากร่วมนะครับก็สามารถที่เข้าร่วมกับ ธนาคารหรือกับแบงก์ชาติได้เลยนะครับนี่คือข้อมูลนะครับสำหรับ การช่วยเหลือลูกหนี้ระยะที่สามนะครับจ่ายดอกเบี้ยน้อยลงพักเงินต้นนะครับควบคุมดอกเบี้ยตลอดสัญญานะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ